สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา test กาชานะครับของประเทศ JUST TOWN นะครับว่าตอนนี้กาชาของเราเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในการเปิดนะครับ อย่างแรกคือเราต้องมีตัวกาชา wave one ก่อนเนาะเพื่อจะได้สุ่มกาชาของนี้ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะสาธิตสัก 20 ลูกนะครับ กาชา wave one นี่คือสามารถเติมได้ใน DC กับแอดมินเลยนะครับ แล้วก็เราก็ random เลยครับว่าเราจะได้กาชาตัวไหน โอเคแล้วมันก็จะ random 20 ลูกไปนะครับว่าเราจะได้ กาชาตัวไหนบ้างใน 20 ลูกนี้ โอเคเราได้กาชาเงิน 6 กาชาของทั่วไปคูณ 2 นะครับ 12 อันเนาะแล้วก็กาชางานดำอันหนึ่งแล้วก็โอ้ ถือว่าดวงดีนะครับได้กล่องเตรียมอาวุธด้วย โอเคแล้วเราก็กด นี่ไปเลยครับ เพื่อรับของเนาะมันจะขึ้นด้านขวามือนะครับว่าเราได้รับของอะไรก็มาเปิดกันอีกรอบหนึ่ง ก็คือจะสามารถเปิดอันนี้ผมลองเปิดนี้ก่อนเนาะเป็นกาชาของ อาวุธนะครับ เปิดไปเลยใส่จำนวนไปครับ1อันแล้วก็ Open Box ไปเลย โอเคเรา random ไปนะครับ มันก็จะ random ว่าเราจะได้เซตไหนนะครับเซต1 2 หรือ 3 หรือ 4 นะ ก็คือจานนี้เลย ของกาชาก็ว้าวเลยอันนี้ ได้เป็น2อันเลยนะครับอันนี้กาชา2อันกาชานี้ถ้าเป็นของตีอาวุธสามารถกดเปิดได้เลยนะครับมันก็จะได้ของอย่างนี้เลยนะครับสามารถตีอาวุธได้1ชิ้นเลยนะเต็มที่เลย ก็คืออันนี้ถือว่าดวงดีนะครับที่ได้กล่องตีของตีอาวุธนะ โอเค แล้วเรามาดูอันนี้กันครับว่าเราจะได้อะไร ของงานดำนะครับของงานดำเมื่อกี้เท่าไหร่นะ3นี่เราก็ใส่ไป3แล้วก็ Open Box เลย นี่ก็ใส่ไป นี่ก็คือมันรอมันแรนดอมนะครับใน3อันว่าเราจะได้อะไรบ้างก็ได้เหล็กกล้าถึง5เลยนะครับ5อันเลยนะแล้วก็ ทองแดง5แล้วก็เพชร3โหถือว่า drop ของเยอะอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาถึงกาชาคูณ2เนาะ คูณ2ก็คือจะไม่เหมือนอันธรรมดาจะเป็น2นะครับคูณมา2อันก็คือจากกระหล่ำ2ของเดิมจะได้4นะครับ อันนี้เราเปิดไปเลย อันนี้โทษทีครับนี้ต้องกดรับก่อนเนาะแล้วก็เปิดกาชาตัวคูณ2ไปเลย อันนี้เรามีทั้งหมด19อันนะ19อันก็เปิดไปเลยครับ <coughs> 19อัน เปิดกาชาไป19อัน ก็คือได้กระหล่ำ4นี้4โอ้โหไม่ต้องฟาร์มกันเลยทีเดียวเชียวด้านขวามือก็เข้าตัวเต็มที่เลย นี่ผมแค่เปิดไปเท่าไหร่ครับ20กว่าลูกเองนะนี่กาชาเงินโอ้โห กาชาเงินถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเปิดไปกาชาเงิน กาชาเงินมีโอกาสได้ตั๋ว 50,000 กับ 100,000 ด้วยนะครับ อย่าลืม 50,000 กับ 100,000 นี่คือถือว่าโอ้แย่วันนี้ไม่ได้ นี่ได้ 500 แล้วก็ตั๋ว 5,000 กับ 10,000 นะ ได้ 10,000 15,000 16,000 โอ้โห ก็ถือว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดแบบหมดหน้าตักเลยนะครับ ว่าผมจะได้ 270 ลูกนะ ว่าผมจะได้อะไรบ้าง มาลองลุ้นกันเลยดีกว่า ถ้าได้ตัวเหรียญรถนี่ก็ดีเหมือนกัน ของแรก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ของแรกับกล่องตีนี่ 3 อย่างนี่คือถือว่าดวงดีเลย เดี๋ยวที่โอ้โห ผมเปิดไป 270 ลูกนี่ได้กล่องตีอาวุธบานเลยนะ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันแล้วเนี่ย กล่องตีอาวุธเนี่ย 24 ลูกไป จัดไปครับ 24 ลูกนี่นอนอิ่มเลยนะครับ 24 ลูก ลูกละ10 บาทนะครับ 24 ลูกเนี่ยถือว่าโอ้โห สบายตัวเลยครับ ได้ 16 อัน โห ได้กี่อันวะเนี่ย 34 ลูก เอาเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวเป็นเท่านี้นะครับ สามารถเติมกาชาได้ใน DC นะครับ กับแอดมินหลักหรือว่าแอดมินที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็บัญชีของทางประเทศมีบัญชีเดียวนะครับ ไว้เจอกันครับในประเทศครับ ขอบคุณมากครับ